ก็รู้ว่าพวกมึงรอคลิปนี้อยู่ กราบสวัสดีคุณผู้ชมผมวันนี้มาพบกับผมนักรีวิว Stand โอเคเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ ตอนนี้มันมีอัปเดตใหม่เข้ามา ซึ่งเดี๋ยวจะมาบอกแล้วกันว่ามีอะไรมั่ง แล้วก็จะรีบเร่งให้เร็วที่สุด เพราะว่าเนื่องจากเมื่อวานกูไม่ได้ลงเนาะเออกูลงคลิปอื่นตอน <laughs> เรียกว่าเมื่อวานพี่นั้นทำอย่างอื่นอยู่นะคุณผู้ชมเลยไม่ได้ลง ลงคลิปรีวิว Stand ให้ดูไปก่อนแล้วกัน ก็ใครที่ยังไม่ได้ดูอารุคาดเป็นยังไง มี skill อะไรมั่งก็ไปดูคลิปนั้นได้นะคุณผู้ชมคลิปก่อนหน้านี้ ส่วนคลิปนี้ก็ เดี๋ยวมาบอกว่ามีอะไรมั่งแล้วกัน โอเค มาเริ่มกันเลย อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ ตอนนี้มันมี map ใหม่เข้ามา ซึ่งก็ไม่ได้หวือหวาอะไรนะ ก็เป็น map ที่แบบทำให้มันกว้างขึ้น แล้วก็เพิ่มสีสันให้มันดูเหมือนเป็นฮาโลวีน ที่แบบมีรากไม้เป็นหนาม มีหัวฟักทอง มีผีลอยตาม map มี ใยแมงมุม มีบ้าน มีเรือนที่ ไม่ค่อยหวือหวาอะไรเลย เนาะ อย่างต่อมาก็จะมีม็อบเข้ามาใหม่นะคุณผู้ชมครับ ก็จะเป็นม็อบธรรมดาที่เดินเตะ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 อยู่ จะมีอยู่แค่สองตัวก็คือ skeleton กับแวมไพร์นะคุณผู้ชมครับที่เพิ่มเข้ามา จะเกิดอยู่ทั้งหมดสี่ที่นั่นเองนะคุณผู้ชม ซึ่งจุดเกิดจะมีที่ไหนมั่งก็จะมีตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เลย จะมีตรงทางซ้ายและทางขวา นะ จะมีทางซ้ายกับทางขวานะคุณผู้ชม แล้วก็ ตรงนี้นั่นเอง ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเกิดมาอีกที่หนึ่งนะคุณผู้ชมครับ อยู่ข้างล่างนี่แหละ หยุดตีกู ส่วนจุดต่อมาก็จะต้องมาข้างหลังนะคุณผู้ชม ซึ่งมันอยู่ตรงนี้นี่เอง นี่อยู่ตรงนี้เลย ตรงนี้ตรงนี้ นี่แหละ ตรงนี้ตรงนี้ เกิดตรงนี้อีกที่หนึ่ง ทั้งหมดจะมีสี่จุดเกิดนะคุณผู้ชม แล้วก็มอนที่เราตีไปแล้ว มันจะไม่เกิดซ้ำที่เดิม หรือมีโอกาสเกิดซ้ำน้อยนะ ก็คือมันจะไม่ให้ฟาร์มแบบว่ายืน เอ เอฟ เค คน คน อ่า คนทำแบบเขาคงคิดมาแล้วว่า เออ มันต้องมีคน เอ เอฟ เค แน่นอน กูก็เลยให้สุ่มเกิดเลย ซึ่งถ้าเราฆ่าจนว่ามันไม่เกิด เราต้องย้ายจุดนะคุณผู้ชม แต่ว่าถ้าเราตีตรงจุดนู้นกับจุดตรงเนี้ย ไม่เกิดแล้ว แล้วเรามาตีจุดตรงนี้ต่อ แล้วตรงนี้ก็ไม่เกิด แปลว่ามันจะไปเกิดตรงจุดเดียว ซึ่งเหลืออีกจุดนึงก็คือตรงนู้น ก็ถ้าใครที่ตีแล้วเห็นว่ามันไม่เกิด ก็ลองเช็คๆดูนะคุณผู้ชมสี่จุดเนี้ย เผื่อมันจะไปเกิดจุดไหนจุดหนึ่งอ่ะ ประมาณสิบตัวแม่งรวมกันอยู่ตรงนั้นอ่ะ ก็มีประมาณนี้นะคุณผู้ชม monster ใหม่ หรือก็คือม็อบใหม่ อย่างต่อมานะ อย่างต่อมาอย่างที่เราเห็นเลยก็คือมันจะมี quest ฮะ มีตัวให้ quest ชื่ออารุคาด ซึ่งแน่นอนมันให้ ของที่เกี่ยวกับตัวมันอยู่แล้ว นั่นก็คือ Stand อารุคาดนะคุณผู้ชม มันไม่เรียก Stand นะเรียกว่าเป็นอาวุธแล้วกันนะคุณผู้ชมครับ ซึ่งมันจะให้ quest เรามาเอ๊ะจะมีอะไรมั่ง เดี๋ยวเรามาพูดจากสิ่งที่น่าสนใจอย่างแรกเลยก็คือ มันจะมีบอสอารุคาดให้เราเข้ามาตีใหม่ แล้วก็ซึ่งบอสจะเกิดตรงนี้นะคุณผู้ชมครับ จากตัว quest จากตัว quest ตรงนู้นเราตรงมาตรงนี้ปุ๊บ อลูคาร์ดจะเกิดตรงนี้นะคุณผู้ชมครับ แล้วก็อลูคาร์ดจะมองเห็นได้ไกลมากประมาณว่า ตั้งแต่ตรงนี้เรามายืนตรงนี้มันก็เดินมาหานะคุณผู้ชม พื้นที่กว้างเหมือนนะที่มันเห็นอะซึ่งตั้งแต่รากไม้เนี่ยถ้าเรามายืนตรงเนี้ยมันก็จะเดินมาหาเรานะคุณผู้ชม มันเป็นบอสที่น่ารำคาญมากเลยมันตีสแปม แต่สำหรับพี่ก็ไม่ได้มองว่ามันยากแต่แค่มันสแปมอะเออ ซึ่งคุณผู้ชมซึ่งถ้าเราตีบอสไปแล้วอะ ซึ่งคุณผู้ชมไม่น่าใส่ทันละ ตอนเกมอัปเดตมามันจะมีโค้ดมาใหม่นะคุณผู้ชม ซึ่งโค้ดสามารถใส่ได้ แค่หกชั่วโมงตั้งแต่เกมอัปเดต หรือก็คือพอเกมอัปเดตเสร็จปุ๊บมีเวลาแค่หกชั่วโมงในการใส่โค้ด ซึ่งโค้ดมีแค่สองโค้ด แล้วก็มีโค้ดพิเศษจาก dev จะเป็นสามโค้ดทั้งหมดนะคุณผู้ชม ในในโค้ดที่ dev ให้มาจะเป็นโค้ดที่ไว้เรียกอลูคาร์ดเลยเฉพาะ ก็คือเราเข้าเซิร์ฟมาปุ๊บไม่ว่าเซิร์ฟอะไร เราใส่โค้ดตรงช่องแชท แล้วก็มันจะมีอลูคาร์ดเกิดตรงนี้เลยคุณผู้ชม ก็คืออยู่ๆก็เกิดมาเลยแค่เราใส่โค้ดนะคุณผู้ชมครับ ให้เราตี ซึ่งจะพ่วงมาด้วยโค้ด lucky หรือโค้ดเพิ่มดวงนะคุณผู้ชมครับ ซึ่งอลูคาร์ดถ้าเราตีแล้วมันจะมีโอกาส drop หัวกะโหลก shard ขึ้นมา มันจะเป็น shard skull นะคุณผู้ชม ซึ่ง จะเกิดจากอลูคาร์ดเท่านั้น เราจะต้องตีแล้วพอเราตีอลูคาร์ดไปสักพัก ถ้ามันเกิดเร็วมันก็เกิดนะคุณผู้ชม แต่ถ้ามันไม่เกิดมันก็ไม่เกิด มันจะเกิดมาเป็นหัวกะโหลกของเอ่อพวก skeleton นะคุณผู้ชม เป็นหัวกะโหลกโมเดลฟรี เป็นโมเดล skeleton ที่เราตีกันนั่นแหละ drop ตรงอลูคาร์ดตายเลย พอเราไปเหยียบปุ๊บเราก็จะได้มา ซึ่งพี่บอกได้ตามตรงว่ามันไม่น่าเก็บใส่กระเป๋าได้ เพราะว่าแม้แต่หมวกอลูคาร์ดยังเก็บใส่กระเป๋าไม่ได้เลยคุณผู้ชม พี่เขาไม่แน่ใจนะว่าเก็บได้หรือเปล่า เพราะว่า Inventory พี่มันเต็ม พี่มันเลยไม่เคยเอาเข้า Inventory แต่ว่าพอพี่เก็บปุ๊บ สามารถกดใช้ได้เลย ก็จะเป็นหมวกนะคุณผู้ชมครับ มันจะมีอยู่ quest หนึ่งที่ให้เราหาหมวกอลูคาร์ดซึ่งมันจะเกิดตรงนี้ เกิดแค่ตรงนี้นะคุณผู้ชมครับ โอกาสเกิดก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งหรือสองชั่วโมงนี่แหละ หรืออาจจะเร็วกว่านั้น แล้วแต่คนดวงดี นะคุณผู้ชม ไม่ต้องซีเรียสมากว่ามันจะเกิดกี่ชั่วโมง คือถ้าเรา เอ เอฟ เค จะตีบอสจริงๆอ่ะ ไม่ต้องมาสนหรอกตรงเนี้ย คือเดินเดินมาเดี๋ยวก็เจอ แล้วก็ใน quest มันจะมีให้เราฆ่า player สิบคนนะคุณผู้ชมครับ ซึ่งเราสามารถใช้กับเพื่อนได้ คือเข้าห้อง V ไปตีกับเพื่อนอะไรเงี้ย ให้เราฆ่าเพื่อนหรือ หรือก็คือเรามาตีบอสเนี่ย แล้วเพื่อนโดนบอสฆ่า เราก็ได้ quest เหมือนกันนะ kill เพื่อนสิบตัว หรือ kill ใครก็ได้สิบตัว เราไม่จำเป็นต้องฆ่าบอสนะคุณผู้ชม ก็คือเราให้เพื่อนเข้าไปตีแล้วเราไปตีโดนเพื่อนเนี่ย แล้วบอสก็ฆ่าเพื่อนเราแบบเงี้ย หรือไม่เราก็มาเล่นห้องรวม แล้วเราไปตีโดนคนอื่นด้วย แล้ว บอสก็ไปฆ่าคนอื่นอย่างเงี้ย เราก็ได้ quest นะคุณผู้ชมครับ แค่สิบตัว เดี๋ยวมีคนสงสัยอีกว่ากะโหลกมันเกิดเท่าไหร่พี่โอกาส drop เท่าไหร่เป็นยังไง ก็อาลูคาดมัน quest มันให้เราฆ่าอาลูคาดสามตัวนะคุณผู้ชมครับในการทำ quest แต่พี่ฆ่าไปห้าตัวพี่ได้กะโหลกก็ยังไงดีโอกาสเกิดมันคง สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละมั้งคุณผู้ชมครับบอกไม่ถูกเหมือนกัน มันก็ไม่ได้ drop ยากนะสำหรับพี่ แต่พี่ก็ไม่ได้ฆ่าเยอะนะก็คือฆ่าเพื่อทำ quest แล้วก็เอาอาลูคาดอย่างเดียว อย่างต่อมานะคุณผู้ชมครับอีกสองอย่างที่ quest ให้เราทำก็คือเราต้องทำการ kill skeleton กับแวมไพร์ เราต้องทำการ kill skeleton ห้าสิบตัวแวมไพร์สามสิบห้าตัวนะคุณผู้ชมครับ ก็ตามนี้ที่พี่บอกไปว่ามันเกิดตรงไหนมั่งก็จะมีอยู่ตามจุดที่พี่บอกไปเนาะอย่างต่อมานะคุณผู้ชมครับที่เปลี่ยนไปก็คือจุดเกิดของซึ่งจุดเกิดของนี้คุณผู้ชมไม่ต้องซีเรียสอะไรมากหรอกคือเดินเดินเจอแน่นอนแต่เดี๋ยวพี่บอกกันแล้วกันว่ามันมีจุดไหนมั่ง จุดที่หนึ่งคือตรงนี้นะคุณผู้ชมครับตรงนี้เลยตรงนี้จุดที่สองจะเป็นจุดตรงนี้อ่าฮะเกิดข้างๆหมวกเลยตรงนี้ตรงนี้ เรากลับมาจุดนี้อีกแล้วนะคุณผู้ชมจุดที่สามกับจุดที่สี่จะอยู่ตรงนี้เลยหน้าบันได ซึ่งจะเกิดหน้าบันไดตรงนี้ที่หนึ่งแล้วก็ ตกตรงนี้ที่หนึ่ง ต่อไปจุดที่ห้านะคุณผู้ชมครับจุดที่ห้าจะเกิดตรงนี้กลางถนนนี่เลยแม่งเกิดเยอะที่สุดแล้วด้วยนะ และนี่คือจุดที่หกนะคุณผู้ชมครับ ตรงนี้ จุดที่เจ็ดก็เหมือนกันเลยใกล้ๆกันเลยนะครับตรงนี้ตรงนี้ จุดที่แปดก็คือตรงนี้หน้าตีบอสอาลูคาดเลยนะคุณผู้ชม จุดที่เก้าจุดสุดท้ายนะคุณผู้ชมตรงนี้เนี่ย ตรงหัวฟักทองสามอันตรงนี้เลย ทั้งหมดก็จะมีเก้าจุดหรือไม่อาจจะมีสิบจุดนะคุณผู้ชมพี่จำไม่ได้แล้วว่าอยู่ตรงไหน ใครจำได้ก็ตามนั้นนะคุณผู้ชมครับเผื่อมีคนสงสัยนะคุณผู้ชมว่า ไอ้กุญแจบอสที่ไปตีเอา pumpkin อ่ะเกิดตรงไหน พี่รู้แค่จุดเดียวก็คือตรงนี้นะคุณผู้ชมครับใต้ต้นไม้ตรงนี้เลย ซึ่งโอกาสเกิดมันน้อยลงนะคุณผู้ชมมันไม่เหมือนตอนที่อีเวนต์มันมาใหม่ๆมันจะเกิดไวนั่นแหละแต่ว่าตอนนี้โอกาสมันเกิดน้อยลงมากๆเลย คืออย่างดีคือสองชั่วโมงเจอประมาณสามดอกนะคุณผู้ชมครับคือน้อยมากเลยนะ มันจะเกิดตรงนี้นะอันหนึ่งที่หนึ่ง ส่วนอีกที่หนึ่งพี่ไม่แน่ใจหรือมันเหลือแค่จุดเกิดเดียวพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคุณทำ quest อาลูคาดเสร็จแล้วนะคุณผู้ชมครับเราก็ ทำให้ตัวโล่งหรือก็คือเอา stand ออกซะแล้วก็มาคุยกับอาลูคาดเราก็จะได้ stand มันมานะคุณผู้ชมครับ ซึ่ง stand มันพี่ก็ว่าไม่ได้เด่นอะไรมากนะก็ตามที่คนเขาอยากได้ละมั้ง แต่สำหรับพี่ก็คือมันงั้นๆเป็น stand ระดับสีม่วงแล้วก็ไม่มีรูปอีกแล้วนะคุณผู้ชมครับผมนี่ ชื่อเดียวกับอ่าเคียวเลยนะแต่แค่มีคำว่าอลูคาดอยู่ข้างล่าง พอเราใช้ปุ๊บเราก็จะมีชุด costume เท่ๆนิดนึงแล้วก็มีออร่าไฟนะคุณผู้ชมครับ skill ก็จะเป็นตามที่คุณผู้ชมเห็นเลยมันไม่มี skill วิ่งแล้วก็ไม่มี skill อ่า pose นี่นะคุณผู้ชมครับ โอเคเดี๋ยวพี่มารีวิวคร่าวๆนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวหยุดก่อนดิ เดี๋ยวมารีวิวคร่าวๆก็คือการตีธรรมดานะคุณผู้ชมครับตีธรรมดาคือ tab นะนี่ แต่ว่าต้องกด tab นะ ไม่ได้เป็นการกดหน้าจอตรงไหนก็ได้แล้วตี นี่แน่ไม่เหมือนเคียวนะ กด skill E นะคุณผู้ชม กด skill E จะเป็นการยิงปืนแบบ ลูกกระสุนพิเศษแล้วมั้งทำให้กระเด็นไปนะคุณผู้ชม cooldown skill แม่งนานมากเลย บอกตามตรงสิบวิต่อ R นะคุณผู้ชมจะเป็น skill การยิงรัวๆ ก็เหมือนที่บอสมันใช้ใส่เราแหละ ไม่ต่างอะไรกันมาก ไม่ เช็คไว้ดีกว่า นี่นะคุณผู้ชม มันจะเป็นการยิงรัวๆ ต่อไปเป็น skill T นะคุณผู้ชม ซึ่ง skill T มันจะเป็นการพุ่ง นี่ นิดเดียว ไม่เท่เลย cooldown ถือว่าไวนะคุณผู้ชม แต่ว่าใช้ยากหน่อย damage ก็เบาๆ แม่งไม่เท่เลย ต่อไปเป็น skill F นะคุณผู้ชมเป็นการระเบิดพลังออร่า ซึ่งเหมาะกับการฟาร์ม damage ก็ถือว่าแรงอยู่แต่ไม่มากนะคุณผู้ชมครับ ท่า F มันจะเป็นท่าที่ทำเรากระเด็นไกลมากๆเลย ต่อไปเป็น skill Y นะคุณผู้ชม ซึ่งเอาไอ้นี่แหละ test skill Y เป็นการเรียกปีศาจออกมานะ มันเป็น skill ที่เหมือนมีด Shadow the World เลยเติมหน่วงๆแม่งมันทำ hit spam โคตรรัวเลย Y ต้องกดเล็งก่อนนะ ถ้าก่อนเราจะใช้เราต้องกดตรงไหนสักที่แล้วเราก็ปล่อยไปนะคุณผู้ชม มันต่อไปเป็น skill สุดท้ายนะ เป็น skill G เป็นเรียกว่าเป็น ultimate พลีชีพเลยก็ได้คุณผู้ชมครับ มันจะเป็น skill พิเศษ เพราะว่ายิ่งเรา kill หรือว่าเราทำการ ฆ่าใครก็ได้เนี่ย เยอะๆ มันจะทำการแยกร่างเพิ่มขึ้นต่อการ kill หนึ่ง kill นะคุณผู้ชม ซึ่งมันกินเลือดเราด้วยนะ ต่อการเรียก passive มา จูบ จูบเลย แล้วก็กด skill ใครตายก่อนกัน คุณผู้ชมว่า กูตายก่อน ถ้าเรากดเดี่ยวๆแบบไม่ kill นะคุณผู้ชมครับ มันจะเป็นการ แยกร่างออกไปหนึ่งร่าง แล้วก็ลดเลือดเรานิดนึง แต่กวนตีนนะ บอกตามตรง กวนตีนมากอะ แม่งดูดิ <laughs> สตีนมากอะเหมือนเอาบอสไปตีอะ ต่อไปเป็น skill กันก็ ไม่มีอะไรพิเศษเลย ลด damage นิดเดียวด้วยนะ ไม่ได้ลดมาก ไหนเพื่อนขอ test skill หน่อยได้ปะ ขอ test skill หน่อย ถือว่าเยอะดีนะคุณผู้ชม ซึ่งทุกรอบที่เราเรียกอะแนะนำให้กดกระโดดนะ เพราะว่าร่างแยกอะมันยิงเราได้นะคุณผู้ชม ก็คือร่างแยกมันยิงกันเองได้ มันเลยกวนตีนนิดนึงตอนที่เราเรียกอะ ก็ยังดีนะเป็น skill ที่แบบว่าถ้าเรา kill มอนมาเยอะๆมันก็ <laughs> กวนตีน แต่ถ้าแบบ ไออีเวนต์จบแล้วทีนี้ไม่มีมอนให้ตีอะ มันก็กากนะ เออ มันก็ไม่งั้นๆนะคุณผู้ชม ใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะคุณผู้ชม เผื่อจะงงว่าไอ้เหี้ยโค้ดมันใส่ยังไง โอ้เคียวสีส้มนี่หว่า โค้ดใส่ยังไงคุณผู้ชมนี่ เดี๋ยวพี่ใส่ดูอ่า redeem แล้วก็เป็นวรรคทีหนึ่งแล้วก็ข้างหลังจะเป็นโค้ดที่ผู้พัฒนาให้มานะคุณผู้ชม ตามนั้น What the fuck <laughs> แล้วมาลงอะไรกูเนี่ย โอเค เมื่อกี้เราเห็นเคียวสีส้มมาแล้วใช่ไหมคุณผู้ชม ซึ่งแน่นอนว่ามันเกิดคำถามขึ้นมาว่าหายังไง ตอนแรกพี่ก็คิดว่ามัน เป็นไอ้นี้นะ มันเป็นของผู้พัฒนาหรือเปล่า เป็นเคียวประจำตัวอะไรเงี้ย แต่ว่ามันไม่ใช่ ซึ่งเราก็ต้องทำการหาเคียวไปเรื่อยๆเหมือนกัน แต่มันอาจจะเป็นระดับชายนี่แล้วป่ะ แบบว่าเปลี่ยนสีอะไรเงี้ย ใครมีคำตอบที่แน่ชัดว่ามันหายังไงก็ลองมาบอกได้นะ พี่แค่คาดเดาเอานะคุณผู้ชมว่ามันอาจจะทำการหาเหมือนเคียวปกตินี่แหละ แต่แค่มันมีโอกาสน้อยที่มันจะได้สีเหลืองได้สีส้ม ก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชม ตัวเปลี่ยน Stand ก็จะอยู่ตรงนี้นะคุณผู้ชม ซึ่งพี่น่าจะให้ดูไปแล้ว ตัวขายของก็จะอยู่ข้างๆกันนะ อัปเดตก็จะมีเท่านี้มั้งนะคุณผู้ชมครับ ไม่น่ามีอะไรละ หน่อยก็ยังดีนะ ซึ่งใครที่จะตามหาอลูคาร์ด ไม่ต้องไปหา trade นะคุณผู้ชม หมายถึงของอะนะ ของที่ไว้ทำอะเพราะว่ามันไม่น่าเก็บใส่กระเป๋าได้จริงๆ อะไรวะ ตะโกนแม่งเอายังไง Stand ตัวนี้พี่ก็ยังเท่อยู่ดีเนาะ เทียบไม่ได้กับอลูคาร์ด อลูคาร์ดแม่งไม่กินขาดเลย คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะคุณผู้ชม อัปเดตใหม่มีอะไรมั่งก็ประมาณนี้ ใครที่ไม่เข้าใจอะไรสามารถถามได้ หรือไม่ก็เข้ามาคุยกันใน Discord ได้นะคุณผู้ชม พี่จะตอบให้ทันทีถ้าพี่ว่าง โอเค เดี๋ยวลิงก์ Discord พี่ทิ้งไว้ในคอมเมนต์แล้วกัน สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะคุณผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ใครที่ไม่เข้าใจ เอาคลิปนี้ไปให้มันดู มันจะได้รู้ทุกอย่างในอัปเดตนี้นะคุณผู้ชม โอเค บ๊ายบาย ไปละ ฝากดันให้ถึงพันวิวด้วยนะ โอเค ชักตายแล้วกู